ทางภาคอีสานก็จะเรียกว่า อะไรนะคะ หมากยม ถ้าทางภาคกลางก็จะเรียกว่ามะยม อยู่ในใต้ต้นมะยมนะคะ ทุกท่าน ใบเขาจะมนเรียวนี่ค่ะ ปลายแหลมเลยนะคะ สีเขียวสวยค่ะ ยอดมะยมอ่อนๆ แต่ก็ยังไม่เคยกินเลยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็ชอบกินกัน ว่าจะลองเหมือนกันค่ะ <laughs> งามมากเลยค่ะ ดูลำต้นเขาสิคะ ใบเขาสิคะ กลมมนค่ะ ปลายแหลมนี่ค่ะ ปลายเขาจะแหลมสีเขียว ต้นมะยมค่ะ สีน้ำตาลขรุขระเขาก็จะแตกกิ่งก้านนะคะ จากข้างล่างขึ้นไป เห็นไหมคะ วันนี้จะมาดูว่ามะยมออกลูกไหมผลไม้นะคะ รสชาติเปรี้ยวๆค่ะ ลูกเล็กๆกลมๆนะคะ สีออกสีเขียว สีเหลืองๆค่ะ มะยมมากเลย วันนี้มาดูต้นมะยมกันนะคะ ต้นมะยมว่าจะออกลูกไหมมะยมต้นนี้ นี่ค่ะ วันนี้จะมาดูต้นมะยมกันนะคะ มะยมเป็นผลสีน้ำตาลขรุขระเขาก็จะแตกกิ่งก้านนะคะ จากข้างล่างขึ้นไป เห็นไหมคะ วันนี้จะมาดูว่ามะยมออกลูกไหม <laughs> งามมากเลยค่ะ ดูลำต้นเขาสิคะ นี่ค่ะ ค่ะ งามนะคะ งามมากเลย ลำต้นเขาผิวก็จะขรุขระค่ะ นี่ค่ะ เปลือกเขาจะเป็นสีค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะออกลูกหรือยัง ลูกเขาก็จะออกตรงปลายกิ่งค่ะ ไปค่ะ ถ้ายอดอ่อนๆนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะเอาไป นี่ค่ะ ต้นมะยม อุ้ยต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่เลยทุกท่านนี่ค่ะ ลมพัดปลิวสวัยเลยนะคะ ต้นนี้จะงามมากค่ะ ใบนะคะ ใบเขาก็เป็นใบเดียวเนี่ยแหละค่ะ ใบเดียว ก้านยาว อุ้ยงามจังเลย ลมพัดปลิวสวัยสวยจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปต้นมะยมค่ะ มากเลย วันนี้มาดูต้นมะยมกันนะคะ ต้นมะยมว่าจะออกลูกไหมมะยมต้นนี้ เขาก็จะมีดอกเล็กๆก่อนนี่ค่ะ ลูกเขาจะออกตรงปลาย เอ๊ยยังไม่เห็นมีลูกเลย <laughs> นี่ค่ะเราอยู่มากเลยค่ะ ต้นงามงามเลยนะคะมะยมต้นงามเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ข้างนอกก่อนอาจจะมีลูกนะคะ นี่ค่ะ อู้มะยมถ้ายอดอ่อนๆนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะเอาไปสีน้ำตาลขรุขระเขาก็จะแตกกิ่งก้านนะคะ จากข้างล่างขึ้นไป เห็นไหมคะ วันนี้จะมาดูว่ามะยมออกลูกไหมมากเลย วันนี้มาดูต้นมะยมกันนะคะ ต้นมะยมว่าจะออกลูกไหมมะยมต้นนี้ นี่ค่ะ วันนี้จะมาดูต้นมะยมกันนะคะ มะยมเป็นผลในใต้ต้นมะยมนะคะ ทุกท่าน ใบเขาจะมนเรียวนี่ค่ะ ปลายแหลมเลยนะคะ สีเขียวสวย กินกับส้มตำได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้ายอดอ่อนนะคะ อ่อนๆ ก็จะไปกินกับส้มตำได้ คนที่ชอบ เอ๊ยยังไม่เห็นมีลูกเลย <laughs> นี่ค่ะ เราอยู่กิ่ง ไปกิ่งก้านมะยม โอ้ยอันนี้ก็เหมือนน่าจะออกนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เหมือนกำลังจะออกลูกเลยนะคะ ทางภาคอีสานก็จะเรียกว่าอะไรนะคะ หมากยม ถ้าทางภาคกลางก็จะเรียกว่ามะยม <laughs> งามมากเลยค่ะ ดูลำต้นเขาสิคะอ๋อค่ะ ลูกเขาจะออกตรงปลายกิ่งใบเนี่ยแหละค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะออกลูกหรือยัง ลูกเขาก็จะออกตรงปลายกิ่งค่ะ ไป <laughs> งามมากเลยค่ะ ดูลำต้นเขาสิคะ กินกับส้มตำได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้ายอดอ่อนนะคะ อ่อนๆ ก็จะไปกินกับส้มตำได้ คนที่ชอบ นี่ค่ะ ใบนะคะ ใบเขาก็เป็นใบเดียวเนี่ยแหละค่ะ ใบเดียว ก้านยาว ดูกินกับส้มตำได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้ายอดอ่อนนะคะ อ่อนๆ ก็จะไปกินกับส้มตำได้ คนที่ชอบ นี่ค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะออกลูกหรือยัง ลูกเขาก็จะออกตรงปลายกิ่งค่ะ ไปในใต้ต้นมะยมนะคะ ทุกท่าน ใบเขาจะมนเรียวนี่ค่ะ ปลายแหลมเลยนะคะ สีเขียวสวยมาก ถ้ายอดอ่อนๆนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะเอาไปอมงามงามได้รับน้ำฝนงามมากเลยอุ้ยลมพัดอุ้ยลมพัดมะยมปิ้วสวยเลยค่ะ สวยมากเลย วันนี้มาดูต้นมะยมกันนะคะ ต้นมะยมว่าจะออกลูกไหมมะยมต้นนี้มากเลย วันนี้มาดูต้นมะยมกันนะคะ ต้นมะยม ว่าจะออกลูกไหมมะยมต้นนี้ เอ๊ยยังไม่เห็นมีลูกเลย <laughs> นี่ค่ะเราอยู่ละไม้นะคะ รสชาติเปรี้ยวๆค่ะ ลูกเล็กๆกลมๆนะคะ สีออกสีเขียวสีเหลืองๆค่ะมะยม อ๋อค่ะ ลูกเขาจะออกตรงปลายกิ่งใบเนี่ยแหละค่ะทุกท่านมากเลยค่ะ ต้นงามงามเลยนะคะมะยมต้นงามเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ข้างนอกก่อนอาจจะมีลูกนะคะ นี่ค่ะ อู้มะยมมากเลย <laughs> นี่ค่ะต้นมะยมต้นนี้นะคะ ยังไม่มีลูกเลยค่ะ เหมือนเขาจะออกดอกเลยนะคะ ต้องรอกิ่ง ไปกิ่งก้านมะยมโอ้ยอันนี้ก็เหมือนน่าจะออกนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เหมือนกำลังจะออกลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้จะมาดูต้นมะยมกันนะคะ มะยมเป็นผลนี่ค่ะ ค่ะงามนะคะ งามมากเลยลำต้นเขาผิวก็จะขรุขระค่ะนี่ค่ะ เปลือกเขาจะเป็นสีใบเขาสิคะ กลมมนค่ะ ปลายแหลมนี่ค่ะ ปลายเขาจะแหลมสีเขียว ต้นมะยมค่ะอีกระยะหนึ่ง ตอนนี้ก็จะมาดูก่อนว่าเขาจะออกลูกบ้างไหม ถ้ายอดอ่อนๆนะคะ คนส่วนใหญ่ถ้ายอดอ่อนนี่ค่ะ ค่ะงามนะคะ งามมากเลยลำต้นเขาผิวก็จะขรุขระค่ะนี่ค่ะ เปลือกเขาจะเป็นสีค่ะใบนะคะ ใบเขาก็เป็นใบเดียวเนี่ยแหละค่ะ ใบเดียว ก้านยาว ลูกนี้ค่ะใบนะคะ ใบเขาก็เป็นใบเดียวเนี่ยแหละค่ะ ใบเดียว ก้านยาว ลูกสีน้ำตาลขรุขระเขาก็จะแตกกิ่งก้านนะคะ จากข้างล่างขึ้นไป เห็นไหมคะ วันนี้จะมาดูว่ามะยมออกลูกไหม นี่ค่ะ วันนี้จะมาดูต้นมะยมกันนะคะ มะยมเป็นผลแล้วค่ะ ลูกเขาจะออกตรงปลายกิ่งใบเนี่ยแหละค่ะทุกท่านนี่ค่ะใบนะคะ ใบเขาก็เป็นใบเดียวเนี่ยแหละค่ะ ใบเดียว ก้านยาว ลูกลม งามงามได้รับน้ำฝนงามมากเลยอุ้ยลมพัด อุ้ยลมพัดมะยมปิ้วสวยเลยค่ะสวยไม้นะคะ รสชาติเปรี้ยวๆค่ะ ลูกเล็กๆกลมๆนะคะ สีออกสีเขียวสีเหลืองๆค่ะมะยม <laughs> งามมากเลยค่ะ ดูลำต้นเขาสิคะ มากเลยค่ะ ต้นงามงามเลยนะคะมะยมต้นงามเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ข้างนอกก่อนอาจจะมีลูกนะคะ นี่ค่ะ อู้มะยมก้านเนี่ยค่ะ ของใบเนี่ยแหละค่ะ ก้านเล็กๆ อันนี้น่าจะใช่นะคะ เหมือนเขาจะออกลูกเลย ก็ต้องรอไปอีก นี่ค่ะ ต้นมะยมอุ้ยต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่เลยทุกท่านนี่ค่ะลมพัดปลิวสวัยเลยนะคะ ต้นนี้จะงามมากนี่ค่ะ ค่ะงามนะคะ งามมากเลยลำต้นเขาผิวก็จะขรุขระค่ะนี่ค่ะ เปลือกเขาจะเป็นสีก็จะเอาไปกินกับส้มตำหรือไม่ก็ยำอย่างเงี้ยละค่ะทุกท่าน ส้มตำกินได้ค่ะ เนี่ยก้านเนี่ยค่ะ ของใบเนี่ยแหละค่ะ ก้านเล็กๆ อันนี้น่าจะใช่นะคะ เหมือนเขาจะ